สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาร์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญ combo ของโอ๊ตนะครับทั้ง8ร่างนะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับทั้งหมดนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้อของพวกนี้อยู่นะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของเหรียญแล้วก็สมุดกันนะครับเข็มขัดผมย้ายออกไปแล้วนะครับ สมุดก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นตัวล็อกนะครับ สามารถล็อกได้ ก็เหรียญก็ มีทั้งหมด8 combo นะครับนี่ก็เป็นร่างหลักของเขานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น combo เสือนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น combo นกนะครับ อันนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ combo แมลงนะครับแล้วก็อันนี้สัตว์ใหญ่นะครับ combo ทะเลแล้วก็ combo เต่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสแกนนะครับ เราไปแปลงร่างแล้วก็สแกนกันนะครับ โอเคครับงั้นเรามาแปลงร่างกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับซึ่งเป็นเหรียญ DX นะครับช่องแรกก็จะขีดที่1นะครับแล้วก็ช่อง2ก็2ขีดนะครับ แล้วก็ช่อง3ก็3ขีดนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ DX นะครับมันเป็นขอบเหรียญเหล็กธรรมดามันจะไม่มี ด้านหลังอย่างนี้นะครับซึ่งเราอาจจะ ใส่ยากนิดนึงนะถ้าคนจำไม่ได้นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปแปลงร่างกันนะครับ สวิตช์นะครับ ชิน โอเคครับนี่ก็ร่างหลักนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับ โอเคครับงั้นคอมโบต่อไปเลยนะครับ คอมโบที่2เป็นแมลงนะครับ โอเคอันนี้ก็1ขีดนะครับ ตั๊กแตนนะครับ อันนี้ก็เป็น DX นะครับชุดนี้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวไปท่าไม้ตายกันนะครับ โอเคครับ ครับผมก็มาดูต่อไปนะครับคอมโบเสือนะครับ อันนี้เป็น ไม่ใช่ DX นะครับขอบเหล็กธรรมดานะครับ อันนี้เป็น DX นะครับ โอเค แปลงร่างกันนะครับ โอเคงั้นท่าไม้ตายกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวร่างต่อไปเลยนะครับ ครับผมก็เป็นคอมโบ สัตว์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ DX นะครับ แปลงร่างกันเลยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวท่าไม้ตายกันนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวไป ร่างต่อไปกันเลย โอเคนะครับคอมโบนกนะครับ ร่างนี้ค่อนข้างสวยนะครับ โอเคงั้นมาสแกนกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปท่าไม้ตายกันเลยนะครับ ครับผมก็ส่วนมาก หลายคนจะชอบร่างนี้นะครับสีแดงเพราะว่าเขาบอกร่างมันสวยนะแล้วก็เก่งด้วยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อกันร่างต่อไปเลยนะครับ นี่ตอนนี้เป็นร่างทะเลนะครับ ก็ร่างนี้เขาจะเก่งทางน้ำนะครับ ส่วนทางบกก็พลังจะหายไปเยอะเลยนะ โอเคเฮชิน โอเคงั้นต่อด้วยท่าไม้ตายเลยครับ ครับผมก็ เดี๋ยวคอมโบต่อไปเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นคอมโบไดโนเสาร์นะครับ ชุดนี้ก็เป็น DX หมดนะครับไดโนเสาร์ ขอบก็มีรอยบ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นมือสองนะโอเคสแกน ไฟสวยนะครับอันนี้เป็นสีม่วงนะครับโอเคถ้าไม่ตายกันนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยว ไปร่างต่อไปกันนะครับ ครับผมก็ตัวนี้น่ะ ตามที่ว่าผมหาข้อมูลนะครับเขาว่าเป็นร่างสุดยอดของเขานะครับแต่บางคนก็บอกว่าเป็นทาจาดอนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะแล้วก็มันมี ชุดสัตว์เลื้อยคลานนี่แหละครับคอมโบเต่าสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเขาก็บอกเป็นร่างสุดยอด3ร่างนี้แหละผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนนะถ้าใครชัวร์ รบกวนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับว่าเป็นตัวไหนนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปกันร่างสุดท้ายแล้วนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ชุดนี้เป็นขอบเหล็กธรรมดาหมดเลยนะครับไม่มี DX นะครับแต่ว่ามันก็สแกนได้เหมือนกันนะแค่ด้านหลังไม่เหมือนครับ โอเคเฮชิน โอเคถ้าไม่ตายนะครับ โอเคครับก็8ร่างหลักก็จบกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีโบนัสให้1ร่างนะครับซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาตอนผม สั่งซื้อมาโดยผมไม่รู้นะครับว่าเป็นไม่รู้เป็นคอมโบหรือเปล่านะครับแต่เขาบอกว่าเป็นคอมโบแต่เสียงมันไม่เหมือนคอมโบนะครับ ซึ่งผมก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่ามันเป็นร่างในไหนร่างน่าจะเป็นร่าง จาก หนังก็ได้นะครับ The Movie นะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งนะครับ แล้วก็ปูนะครับ แล้วก็แมลงป่องนะครับ แต่มันสแกนไม่เหมือนคอมโบนะครับ โอเค งั้นก็ลองสแกนกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ โอเคครับก็วันนี้แถมไปเป็น1โบนัสก็เป็น9ร่างนะครับแต่ผมเขาบอกว่าเป็นคอมโบนะตอนผมซื้อมาซึ่งผมไม่มีความรู้นะตอนนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยถึงราคากลางกันนะครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาคุยถึงราคากลางกันนะครับอ้อก่อนจะคุยถึงราคากลางนะครับ มีเหรียญชุดนี้นะครับซึ่งมีน้องเขาเคยถามว่าทำไมมันไม่เห็น ตัวสแกนด้านในนะครับซึ่งอันนี้ผมโมนะครับก็ ข้างในผมถอดฝาแล้วก็พ่นเป็นสีบลอนด์ไว้นะครับแล้วก็มันจะไม่เห็นชิปด้านในนะครับ โอเคก็สีก็เป็นสีบอลธรรมดาทั่วไปนะครับจะเอาสีขาวก็ได้นะครับก็ถอดจากด้านหลังนี้นะถอดง่ายนะครับแค่พ่นไว้แค่นั้นนะครับ โอเคงั้นราคากลางนะครับก็สมุดเล่มหนึ่งอยู่ประมาณ350จนถึง400นะครับแล้วแต่สภาพนะครับถ้าสวยๆก็อยู่ถึง400นะเหรียญถ้าเป็น DX หมดคอมโบละประมาณ150 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นมีผสมบ้างก็100ถึง120นะครับแต่ถ้าขอบเขาสวยๆก็ แตะไปถึง150เลยก็มีนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญพลาสติกขอบพลาสติกนะครับมันจะเบากว่านี้หน่อยก็ขอบพลาสติกก็เหรียญหนึ่ง20 บาทนะครับซึ่งมันสแกนได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แค่น้ำหนักไม่เท่ากันนะครับโอเคครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้อาจจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ โอเคก็ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เช่นเคยครับเล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับงั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ